ที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นายศักดา เนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เข้าร่วมพิจารณาร้านค้าสำหรับจำหน่ายสินค้าที่ตลาดเกษตรปลอดภัย ภายใต้โครงการ Food Choice Check โดยมีนางกนกวรรณ เส็งคำภา ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านเวชศาสตร์สุขภาพ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว องค์การมหาชน และนายวิวัฒน์ ภู่พร้อม เกษตรอำเภอบ้านแพ้วร่วมพิจารณาร้านค้า ซึ่งในการพิจารณาร้านค้าครั้งนี้มีทั้งผู้ประกอบการและเกษตรกร ในการนำผลผลิตทางการเกษตร สินค้าแปรรูปที่มีคุณภาพมาตรฐาน มาจำหน่ายที่ตลาดเกษตรปลอดภัย ภายใต้โครงการ Food Choice Check ก่อนซื้อ เพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่อำเภอบ้านแพ้ว เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความตระหนักรู้ และเห็นความสำคัญของการเลือกซื้ออาหาร การรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ นำมาสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้านการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น โดยเน้นเมนูชูสุขภาพประกอบด้วย อาหารประเภทข้าว กับข้าว อาหารปรุงสำเร็จ อาหารจานเดียว ขนม แบ่งเป็น 2 แบบ คือขนมหวานไทยไม่มีฉลากโภชนาการ ขนมกรุบกรอบ ขนมถุง ขนมซอง ที่มีฉลากโภชนาการ เครื่องดื่ม ผลไม้ เป็นสรรหาผลผลิตทางการเกษตร สินค้าแปรรูปที่มีคุณภาพมาตรฐาน มาจำหน่ายเป็นทางเลือกให้กับคนรักสุขภาพ และคนที่มาใช้บริการโรงพยาบาลบ้านแพ้ว องค์การมหาชน จะได้มีสุขภาพที่ดีต่อไป ด้านสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมขับเคลื่อนการสร้างตลาดปลอดภัย รับรองผลผลิตของเกษตรกร โดยประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และเกษตรกรเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ซึ่งเป็นการสร้างตลาดรองรับผลผลิตภาคการเกษตร ที่ทำเกษตรแบบปลอดภัย ว่าจะจำหน่ายได้ในราคาที่สมเหตุสมผล ผู้บริโภคปลอดภัย เกษตรกรมีรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และเกษตรกรต่อไป
วันนี้นะคะเป็นวันที่เรา คัดเลือกร้านค้า ที่จะเข้าร่วมโครงการ Food Choice Check กับโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ภายใต้การนำของท่านนายอำเภอพิรุณโรจน์นาคดนตรี และคณะอนุกรรมการส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว มีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแพ้ว สนับสนุนและส่งเสริมการบูรณาการร่วมกับการเกษตรอำเภอบ้านแพ้ว และสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อที่จะสรรหา กลุ่มผู้ประกอบการ อาหารและเกษตรกร รวมถึงสรรหาผลิตภัณฑ์ของอำเภอบ้านแพ้ว ที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานตามโครงการ Food Choice Check ซึ่งประกอบด้วยอาหารปลอดภัย และเมนูชูสุขภาพ รวมถึงมาตรฐานทางการเกษตร เกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ รวมถึง มาตรฐานที่ผ่านการรับรองจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การบูรณาการกันโดยมีท่านนายอำเภอพิรุณโรจน์เป็นประธานค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพ้วนะครับ เราก็มีการบูรณาการร่วมกันนะครับ เพื่อจะนำเกษตรกรนะครับ วิสาหกิจชุมชน หรือเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ที่มีการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ ที่มีมาตรฐานปลอดภัย เช่นมาตรฐาน GAP หรือเกษตรอินทรีย์หรือ PGS นะครับ เข้าสู่กระบวนการตลาดเกษตรกรนะครับ ซึ่งอันนี้จะบูรณาการร่วมกับทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับ ที่จะทำโครงการ Food Choice Check ในปี 2568 นะครับ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ย สามารถมีแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพให้กับผู้บริโภคนะครับ แล้วก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้เกษตรกร เพื่อมุ่งหวังตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่จะพยายามผลักดันให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น 3 เท่าใน 4 ปีครับ
ในนามประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นตัวแทนเข้ามาร่วมการสรรหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วก็คือ Food Choice Check อาหารปลอดภัยนะครับ ทางเราได้ร่วมส่งเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนี้ เพื่อให้เกษตรกรนั้นได้มีตลาดที่มั่นคง เราจึงเห็นว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ มีผู้คนที่เข้าออกโรงพยาบาลนั้นหนาแน่น ซึ่งวันหนึ่งประมาณ 3,000 คน ซึ่งเป็นตลาดที่ดีสำหรับเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกร ที่จะได้มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์ของตัวเองที่ปลอดสารพิษ หรือว่าเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเกษตรกรในพื้นที่นำมาวางขาย แล้วก็เพื่อเป็นการคัดสรร ร้านค้าให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน และเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่ดีให้กับทางโรงพยาบาลด้วยครับ